สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้หรือคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำ วัตถุมงคลชนิดหนึ่งที่เรียกว่าหมูมหาลาภหรือบางคนเรียกว่าหมูทองแดงของหลวงปู่เส็งวัดบางนานะครับ โดยพุทธคุณส่วนใหญ่นะครับที่เด่นๆของหมูมหาลาภนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของเมตตา ค้าขาย แคล้วคลาดนะครับ คงกระพัน นะครับทำอะไรเรื่องอะไรเป็นหมูหมูไปหมดนะครับ โดยจากประวัติในการสร้างหมูของหลวงปู่เส็งนะครับ โดยเริ่มจากนะครับที่ท่านเลี้ยงหมูไว้หนึ่งตัวนะครับ แล้วปรากฏว่าหมูได้เสียชีวิตลงนะครับ ในวันที่หมูเสียชีวิตลงนั้น หลวงปู่นะครับไม่ได้อยู่ที่วัดนะครับ ชาวบ้านจึงนำหมูเนี่ยมาแล่ มาหั่นเพื่อจะทำเป็นอาหารและแบ่งกันนะครับ แต่หั่นแล่ฟันอะไรเท่าไหร่ก็ไม่เข้า นะครับ จากตอนที่หมูยังมีชีวิตอยู่นั้นนะครับ หลวงปู่ ได้ให้อาหารหมู นะครับ ในตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย หลวงปู่ท่านจะเสก อาหารให้หมูกินเป็นประจำนะครับ จึงทำให้หมูนั้นน่ะ หนังเหนียว ฟันเท่าไหร่ก็ไม่เข้านะครับ เมื่อหลวงปู่กลับมาที่วัดนะครับ พอทราบว่าหมูเสียชีวิตลงแล้วนะครับ หลวงปู่ท่านจึง มีความคิดว่าจะสร้างวัตถุมงคลเป็นหมูขึ้นมานะครับ ก็ ในการสร้างนะครับ หลวงปู่จะสร้างหมูอยู่สองอยู่สองรอบนะครับ ในรอบแรกก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ จะสร้างหมูอยู่สองพิมพ์นะครับ หรือสองขนาดก็เป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก จะเรียกว่าหมูเล็กกับหมูใหญ่นะครับ พอต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ท่านก็สร้างเป็นหมูอีกรุ่นหนึ่งเป็นหมูปีสองสอง เป็นหมูพิมพ์เล็กพิมพ์เดียวนะครับ จะไม่มีพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับ ต่อมาเป็นวิธีการดูนะครับว่า หมูแท้หมูเก๊ดูกันยังไงนะครับ นะครับ วิธีการดูหมูนะครับ ในสามตัวเนี้ย เพื่อนๆคิดกันว่าหมูตัวไหนเป็นหมูแท้ หมูตัวไหนเป็นหมูเก๊ นะครับ ลองคิดกันดูนะครับ อ่ะ คิดกันแล้วนะครับ ไว้ผมจะเฉลยนะครับ จะบอกว่าหมูทั้งสามตัวเนี้ย เป็นหมูใหญ่นะครับ แท้ทั้งหมดนะครับ อ่ะ ต่อไปวิธีการดูนะครับ ว่าแท้ยังไง นะครับ ผมจะไม่มีของเก๊มาเปรียบเทียบนะครับ ของแท้นะครับ วิธีการดูแบบแรกนะครับ จากการที่ หลวงปู่สร้างนะครับจะมีเพียงแค่เนื้อเดียวนะครับไม่ว่าจะหมูปีสองสองหรือปีสองหนึ่งนะครับจะมีเนื้อเดียวนะครับเหมือนเนื้อของ พญาครุฑเลย จะเป็นเนื้อตะกั่วชุบทองแดงและรมดำ นะครับ แล้วก็การหล่อเป็นหล่อแบบบล็อกประกบนะครับเป็นฉีดตะกั่วเข้าที่ ขาด้านหลัง นะครับตรงนี้ด้านหลังขวาขาขวาด้านหลังนะครับฉีดตะกั่วเข้าไป นะครับแล้วก็จะเป็นบล็อกประกบใช่ไหมครับก็จะมีรอยประกบบล็อกอยู่ ตั้งแต่ขาหลังตรงนี้ขึ้นมานะครับบล็อก ประกบ ขึ้นมาจนหาตรงหาง หลัง นะครับมาเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้นะครับเป็นบล็อกประกบนะครับ เนี่ยครับจะคลางลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นเป็นบล็อกเนี่ยครับประกบมาเรื่อยๆ นะครับจนถึงขาเนี่ยครับ เนี่ยเป็นบล็อกประกบนะครับผิวพรรณนะครับเนื่องจากเนื่องจากว่าเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ผิวก็จะไม่เรียบตึงนะครับผิวจะไม่มีการเรียบตึง จะเป็นผิวแบบมะกรูดเหมือนพญาครุฑนะครับ นะครับ ดูเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าวิธีการดูครั้ง อันต่อมานะครับ ตัวอักขระต่างๆพวกนี้นะครับ อ่า จะมีความชัดอยู่นะครับ นะครับจะมีความชัดอยู่ ทั้งซ้ายทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นะครับจะมีความชัดอยู่ ต่อมานะครับ ตรงอักขระหน้าขาหน้าขวานะครับที่เป็นตัวอักขระตรงนี้ด้านล่างนะครับต้องไม่มีขีดลงมานะครับ ด้านใต้นี้ต้องไม่มีขีดเป็นเส้นลงมานะครับถ้าเป็นขีดเส้นตรงนี้ จะเป็นบล็อกเก๊นะครับ ก็คือเป็นของเก๊ที่นำหมูตรงนี้ไป ไปทำบล็อกเพื่อทำของเก๊ขึ้นมาเลียนแบบ ขาหลังขวาที่ฉีดไปก็จะมีรอยตัดที่เป็นรอยตัดชนวน นะครับอย่ามาดูตัวถัดไปนะครับ อืมเนี่ยครับแบบบล็อกประกบเห็นไหมครับ มีนี่ขีดมานะครับ ด้านหลัง มีที่ฉีดชนวนเข้าไปนะครับ ด้านหน้านะครับมีรอยประกบมาเนี่ยครับ มารอยมานี่แล้วก็มานี่ นะครับจะเห็นอยู่ นะครับ ตัวอักขระนะครับตัวนี้ผิวพรรณอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเห็นคมชัดนะครับตัว อักขระ ด้านซ้ายด้านขวานะครับตรงนี้ก็จะปั๊มปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นหมูใหญ่รุ่นหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ บล็อกประกบหมดเลยนี่เห็น รอยมานะครับ ชนวนตัด ขีด คางหมูนะครับมีรอยประกบประกบเนี่ยครับเห็นชัดเจน นะครับรอยบล็อกประกบ นะครับ ต้องไม่มีขีดนะครับหน้าหน้าขวา นะครับ ผิวไม่เรียบตึงเนี่ยครับวิธีการดูหมูคร่าวๆนะครับ แล้วก็เวลาถ้าเกิดเราวางหมูไว้กับพื้นเรียบๆนะครับ วางไว้กับพื้นเรียบๆขาหลังของหมูขาหลังหมูนะครับก็จะกระดกขึ้นนะครับในสี่ขาเนี้ย เมื่อเราวางขนานกับพื้นนะครับอย่างเงี้ยถ้าเราวางขนานกับพื้นอย่างเงี้ย ขาหลังจะลอยนะครับจะกระดกได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอันถัดไปนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับว่า ถ้าเกิดเราวางไว้กับพื้นที่เป็นพื้นเรียบเนี่ย ขาหลังหมูด้านขวานะครับก็จะกระดกนะครับไม่มันจะลอยพื้นนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยครับขาหลังจะกระดกเห็นไหมครับ ไม่ทิดพื้นนะครับ เห็นไหมครับทุกตัวจะเป็นแบบนี้หมด นะครับถ้าเป็นตัว แท้นะครับเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูหมูของ หลวงปู่เส็งวัดบางนานะครับ ถ้ามี ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบ กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดชอบกดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับเผื่อเรามีคลิปใหม่ๆมาอัพนะครับพวกท่านจะไม่ได้พลาด ในการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ